วันนี้นะครับผมก็จะมาให้ดูนะครับเป็นที่ จับนะครับหรือว่าขาตั้งครับขาตั้งกล้องขาตั้งมือถือนะครับ นะครับที่สำหรับ ติดตั้งบน หน้ากระจังรถยนต์นะครับก็คือตัวนี้เลยนะครับยี่ห้อ holo นะครับนี่ของแท้นะครับเขาว่าของแท้นะครับ Mobile Phone นะครับนะมาให้ดูกันก่อนครับ ตัวนี้นะครับราคานะครับ ไม่แพงนะครับตัวนี้ ราคาในเน็ตนะครับ Lazada นะครับนะครับ Shopee นะครับมีขายนะครับเพจไลฟ์สดมีขายนะครับ ราคาก็ประมาณสักห้าสิบกว่าบาทนะครับตัวนี้ ห้าสิบกว่าบาทขึ้นลงนะครับใครอยากได้ของดีในราคาไม่แพงนะครับ ก็ลองไปหาดูนะครับมีหลายเพจไลฟ์สดอยู่นะครับ นี่ครับ นี่ครับไลฟ์สดราคาหลักสิบนะครับไม่ถึงร้อยนะครับรวมส่งไม่ถึงร้อยนะครับอยู่ที่เราจะเลือกว่าเราซื้อเพจไหนนะครับส่งฟรี เหมาส่งนะครับหรือว่าเราจะซื้อใน Lazada Shopee มีโค้ดส่วนลด จัดส่งอะไรก็ว่ากันไปนะครับลองใช้โค้ดดูนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นกล่องสีเหลืองนะครับจำจำยี่ห้อไว้นะครับจำยี่ห้อไว้นะครับ เผลอๆเวลาท่านไปโดน ไปดูว่าบางทีเขาขาย สี่ห้าร้อยนะสองสามร้อยเนี่ยบางทีก็ มาให้ดูคลิปเพื่อที่ประกอบการพิจารณาครับไม่ไม่อยากให้ ท่านไปซื้อของในราคาที่มันแพงเกินไปนะครับนะครับ แต่ถ้าราคาไม่ถึงร้อยก็คือจัดได้เลยนะครับเพราะแต่ละร้านมีต้นทุนในการซื้อมาไม่เหมือนกันนะครับก็คือต้นทุนครับต้นทุนในการขายส่งไม่เหมือนกันบางร้านได้มาแพงบางร้านได้มาถูกนะครับ แต่ประมาณถ้ามันไม่เกินร้อยนะครับรวมส่งก็ประมาณสักหกเจ็ดสิบแปดสิบเนี่ยถือว่าโอเคอยู่นะครับแต่ตะกี้ดูราคาที่ที่ต่ำสุดเท่าที่เห็นก็อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเก้า หกสิบอะไรประมาณนี้ครับคร่าวๆนะครับ นี่ครับราคาอยู่ที่ประมาณนี้นะราคาตอนที่เขาจัดโปรนะครับส่งฟรีนะครับ อ่า โอเคนะครับทีนี้ก็มาดูตัวนี้กัน ตัวนี้ผมก็ทำการประกอบตัวนี้เข้าไปแล้วนะครับตะกี้มันอยู่ในกล่องเพราะว่าก่อนจะมาทำรีวิวก็ลอง ลองมาพิจารณาดูนะครับว่ามันเอ๊ะมันเป็นยังไงมันพอได้ไหมนะครับทีแรกกะว่าอาจจะไม่ไม่ไม่รีวิวละกลัวมันก้องแก๊งนะครับแต่นี่มาดูก็ถือว่ามันไม่ได้ก้องแก๊งเท่าไหร่ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับ อ่ะมาดูด้านล่างนะครับตัวนี้ เป็นซิลิโคนนะครับเหนียวๆนะครับเห็นไหมครับสีขาวๆ ติดมืออยู่นะครับ ตัวนี้ก็ติดหน้ากระจังรถ นะครับ แล้วก็ตัวเนี้ย ตัวเนี้ยเราก็ดึงพลาสติกออกนะครับก็ติดตัวนี้ก็ล็อกปกตินะครับตัวเนี้ย เห็นไหมครับ เรากดแบบนี้มันก็ล็อกมันก็ดูดเห็นไหมครับ ปึ๊บดูดเลยนะครับ ปลดล็อกอ่ะทีนี้ ก็จะมาให้ดูอีกตัวหนึ่งตัวนี้คือข้อพับ ข้อแรกนะครับ ทีนี้มันมีข้อดีอยู่อย่างหนึ่งก็คือมัน พับไปพับมาได้ นะค ครับ เนี่ยเห็นไหมครับพับไปพับมาได้หนึ่งข้อละ ตัวเนี้ยหนึ่งที่แล้ว ล็อก ล็อกไปนะครับดึงล็อกไปเลยนะครับ อ่าอีกจุดหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับช่วงกลางตัวนี้หมุนออกมานะครับ ตัวนี้ก็สไลด์ได้อีกเราจะให้แขนของตัวจับตัวเนี้ย ยาวขนาดไหนก็ได้นะครับตามที่เขาสเปคมาให้นะครับอ่ะทีนี้เราก็ล็อกนะครับอ่ะทีนี้เอาสั้นก็ได้แล้วก็ล็อกไว้ แล้วก็ล็อกตัวนี้ ส่วนตัวนี้นะครับมันเหมือนกับลูกหมากนะครับสวมไว้คลายนะครับ มันก็ปรับไปปรับมาได้หมดนะครับเห็นไหมครับ หมุนได้นะครับเยอะอยู่นะครับ หมุนได้เยอะอยู่นะทีนี้เราก็ล็อก ตามองศาที่เราต้องการ ส่วนตัวนี้ด้านล่างตัวนี้สามารถขยายนะครับขยายว่า เราจะให้ด้านล่างของของมือถือเราเนี่ยสูงต่ำขนาดไหนก็ได้นะครับคลาย เห็นไหมครับ อ่าทีนี้ผมจะเอา มือถือผมมันยาวนะครับถอยหลังสุดเลยปุ๊บ นะครับ ล็อกเลยนะครับ ตัวนี้ดีนะครับมันปรับได้หลายอย่างนะครับเป็นของราคาราคาหลักสิบไม่เกินร้อยเนี่ยในราคาที่ถือว่าโอเคนะครับ ไม่ก้องแก๊งจนเกินไปนะครับนะครับยี่ห้อ holo ของแท้เนี่ยเขาว่าแท้นะครับในกล่องว่าแท้นะครับแต่ผมก็ไม่ได้สันทัดเขาบอกว่าแท้นะครับเห็นไหมครับ ตอนซื้อว่าแท้ อ่ะทีนี้มาดูด้านข้างกันเวลาเราใส่โทรศัพท์เนี่ยมันดีอย่างง้างเลยนะครับกึ๊บ เห็นไหมครับ ทีนี้เราเอาโทรศัพท์เราวางนะครับตอนเราอยู่กับ ตอนเราอยู่กับ รถนะครับ กดลงไป มันจะดีดล็อกคนเดียวอัตโนมัติของเขาเองนะครับตัวนี้ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ อ่าเห็นไหมครับ อ่านี่ครับถือว่าแจ๋วนะครับตัวนี้ว่าใช้ได้อยู่ แล้วก็ตั้งเข้าไปกับรถปรับแขน อ่าจะให้มันอยู่ในระดับไหนก็ได้นะครับที่เราต้องการนะครับ ส่องไปด้านหน้าส่องไปด้านเอียงไปเอียงมาแล้วแต่เราปรับตั้งเลย นะครับแบบนี้ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับในราคา โอ้เห็นไหมครับอันนี้ขนาดยัง ยังยังไม่ได้ ยังไม่ได้ดึง อันนี้ยังไม่ได้ดึงอันนี้ออกนะครับยังไม่ได้ดึงพลาสติกออกมาก็ดูดแล้วนะครับตัวนี้ นี่ยังไม่ได้ดึงพลาสติกก็ออกแล้ว นี่ขนาดยังไม่ได้ดึงนะครับ อันนี้ขนาดดูดผ่านผ่านพลาสติกนะมันมันยังมันยังจะติดจะติดเลยถ้าเราเอาออกมันมันก็คง แน่นน่าดูนะครับ ครับ <laughs> เนี่ยเห็นไหมครับ ขนาดเรายังไม่เอาพลาสติกออกเนี่ยแค่วางให้เฉยเนี่ย เนี่ยแล้วกดล็อกมันก็ยัง มันก็ยังตะติดตะติดเลยเห็นไหมครับ เห็นไหมเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ย เนี่ยเจียวเนี่ยเห็นไหมเนี่ย ถ้าเราดึงพลาสติกออกแล้วลอง แน่นนะครับติดบนกระจังแน่นแน่นอนนะครับเรารุ่นนี้นะครับของดีราคาหลักสิบ อ่ะโอเคตามนี้เลยกดพัวอ่าโอ้ดึงไม่ออกละปุ๊บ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  คันนี้ขนาดพลาสติกยังไม่ออกเลยอ่ะเลื่อนมาตรงร่องนิดนึงปุ๊บออกแล้วนะครับ เหนียวมากนะครับนะครับ การดูดดีนะครับ <laughs> พลาสติกยังอยู่ยังเหมือนเดิมเลยนะครับ มันจะติดอีก <laughs> โอเคใช้ได้นะครับตัวนี้ นะครับ ห้าสิบหกสิบขึ้นลง ถือว่าแจ๋วอยู่สำหรับคนที่หาของดีในราคาเบานะครับ โอเคนะครับ วันนี้มาให้ดูนะครับ ที่จับโทรศัพท์มือถือนะครับ เวลาเราจะถ่ายคลิปหน้ารถก็ยี่ห้อ holo นะครับ ลองไปดูได้นะครับ Lazada Shopee ไลฟ์สดนะครับ ลองไปหาได้เลยนะครับ ของดีในราคาเบานะครับ สวัสดีครับ